สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกับแบมอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับโรงเรียนสอนภาษาในประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยแบมจะมารีวิวโรงเรียนสอนภาษานะคะ ที่ชื่อว่าโรงเรียน Interculture Language Academy นะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักโรงเรียนนี้กันนะคะ ภายใน 3 นาทีค่ะสำหรับโรงเรียน Interculture Language Academy นะคะ แบมขออนุญาตเรียกสั้นๆนะคะ ให้ทุกคนได้จำง่ายๆว่าโรงเรียน ILA นะคะ โรงเรียน ILA ค่ะ เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ที่เมืองโกเบนะคะ เมืองจังหวัดเฮียวโกะนั่นเองนะคะ ซึ่งสภาพแวดล้อมของเมืองนี้เนี่ย ก็จะมีความเป็นนานาชาติมากเลยนะคะ มีความธรรมชาติค่ะล้อมรอบไปด้วย ภูเขานะคะ แล้วก็ทะเลสำหรับใครที่แบบชอบชีวิต slow life นะคะ ที่ไม่แต่ว่าก็ไม่ห่างไกลเมืองมากนะคะ ก็ถือว่าโรงเรียนนี้เมืองนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะ ที่โรงเรียนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นหลักสูตรภาษาญี่ปุ่นทั่วไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นหลักสูตรเพื่อการศึกษาต่อระดับสูงในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะมีสถิตินักเรียนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นได้นะคะ อยู่ในอัตราที่สูงมากๆนะคะ แล้วก็หลักสูตรภาษาญี่ปุ่นเพื่อการทำงานนะคะ โรงเรียนก็จะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับคนที่อยากทำงานต่อในประเทศญี่ปุ่น หรือว่าอยากทำงานต่อในบริษัทญี่ปุ่นที่ไทยด้วยนะคะสำหรับการสอนเนี่ยนะคะ ก็จะสอนโดยอาจารย์ที่มีประสบการณ์การสอนจากนักเรียนหลากหลายชาติมากๆนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีความกังวลว่าภาษาญี่ปุ่นหนูยังไม่คล่องเลย ถ้าหนูไปเรียนที่ญี่ปุ่นจะได้ไหมจะรอดไหมนะคะ ที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่จะมีเจ้าหน้าที่คนไทยนะคะ คอย support นักเรียนไทยเหมือนกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการรับฟังข้อมูลของโรงเรียนนี้เพิ่มเติมนะคะ จากเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน หรือว่ารุ่นพี่คนไทยที่เคยไปมีประสบการณ์การเรียนมานะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในวันงานอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ